รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
สนับสนุนโดย โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่ ที อาร์ ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Day นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ Good ก็พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับบรรยากาศดีๆนะคะ ท่ามกลางสายหมอกและก็ธรรมชาติที่สวยงามที่นี่เลยค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ซึ่งเป็นป่าเหนือเมฆที่มีความสวยงามมากๆค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่ากู๊ดจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูกันนะคะ ว่าด้านในจะมีความสวยงามมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติแค่ไหนค่ะ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะแต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะเดินเข้าไปสัมผัสกับธรรมชาติ ซึ่งว่ากันว่าเป็นป่าที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยกันเลยก็ว่าได้นะคะ ทางที่ดีที่สุดเลยค่ะ ก็คือการมีไกด์นำทางค่ะ เพื่อจะได้บอกเราได้นะคะ ว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเราเองด้วยค่ะวันนี้ค่ะ เราก็ได้ไกด์นะคะ พี่สมพงษ์ค่ะพาเราเดินทางเข้าไปนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สมพงษ์คะพี่เป็นผู้นำเที่ยวเฉพาะถิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าพี่สมพงษ์เนี่ยต้องคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างดีแล้ว
ครับผม
ที่นี่นี่มีอะไรที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปดูกันบ้างคะ
เป็นป่าเมฆครับ แล้วก็เป็นป่าเดียวของประเทศไทย เอ่อ ก็เลยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสมาศึกษา ถ้ามีอะไรก็ถามแล้วก็เราแลกเปลี่ยนกันข้างในนี้
อืม โอเคได้ค่ะ แล้วที่นี่อะค่ะพี่สมพงษ์มีกฎระเบียบอะไรบ้างในการเข้าชมคะ
เอ่อ ไม่ออกนอกเส้นทางครับ ไม่เก็บของป่า ไม่เอาอาหารเข้าไปข้างใน ไม่ส่งเสียงดัง ไม่ทิ้งขยะ ไม่สูบบุหรี่ พร้อมแล้วก็เชิญนะครับ
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะพอเดินเข้ามาสักพักหนึ่งนะคะ สิ่งแรกค่ะที่สังเกตได้ค่ะ คือความแปลกตานะคะของลักษณะพันไม้ที่นี่ค่ะโดยความที่ที่นี่นะคะ เป็นป่าที่มีความพิเศษทางกายภาพมากๆค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถพบเห็นพันไม้ที่แปลกตาไปจากในประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมที่กุ๊ดชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือพวกต้นเฟิร์นที่นี่เองค่ะ ซึ่งมีตั้งแต่ขนาดเล็กจิ๋วนะคะ ไปถึงขนาดที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อดีกว่าค่ะมาค่ะ โอ้โหพี่สมพงษ์คะด้านหลังเราเป็นน้ำตกที่สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือน้ำตกอะไรคะ
มีชื่อว่าน้ำตกธารเสด็จครับ เมื่อก่อนพระราชินีเสด็จมาประทับในนี้แล้วก็ปล่อยสัตว์ป่า
อ๋อ
จุดที่เรายืนอยู่นี้เป็น ป่าต้นน้ำแล้วก็เขาจะเอื้อประโยชน์ให้กันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
มันก็ทำให้มีน้ำไหล คุณจะเห็นข้างล่างครับ เขาเรียกว่าประปาภูเขา น้ำบนนี้สะอาดที่สุด
พอเดินมาได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเดินผ่านจุดที่เป็นอ่าป่าดิบชื้น ป่าเขาดิบชื้นใช่ไหมคะ ตรงนั้นที่เราผ่านมาแล้ว
ครับผม
ตรงนี้มีความรู้สึกว่ามีสภาพที่แตกต่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นเป็นต้นไม้สูงๆเนี่ยเต็มหมดเลยแต่ว่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นทุ่งหญ้านะคะ
ครับ
สีเหลืองอ่อนเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ แล้วก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าเมืองหนาวนั่นเองค่ะ แล้วอย่างตอนนี้ค่ะพี่สมพงษ์เราเห็นว่าตรงนี้จุดชมวิวมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย นอกจากวิวทิวทัศน์สวยๆแล้วก็รูปภาพที่เอากลับไปอวดคนที่บ้านได้แล้ว เขาจะได้รับอะไรจากการมาครั้งนี้บ้างคะ
เอ่อก็มีนักท่องเที่ยวก็จะได้ความรู้บางอย่างแล้วก็เอ่อเอ่อในเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยมันมีเรื่องราวให้ศึกษาอีกมากครับไม่ไม่
อืมใช่ค่ะ
ไม่ใช่เที่ยวสนุกอย่างเดียวนะครับ เราต้องมีการศึกษาธรรมชาติแล้วก็มีการถามแล้วก็แลกเปลี่ยนกับไกด์ด้วย ถ้าคุณโชคดีคุณเจอไกด์ที่
อืมค่ะ
มีคุณภาพหน่อยก็ คุณก็จะได้มงคลชีวิตไปอีกเยอะเลย
อ๋อค่ะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะ
เดินต่อทางนี้ครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้เลยนะคะ ของเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่ากิ่วแม่ปานนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่แคบที่สุดใช่ไหมคะ
แคบอยู่ข้างหน้ามีอีก
อ๋อแต่ว่ากิ่วนี่ก็คือแปลว่าส่วนที่
แคบแล้วก็บางอยู่
แคบ บาง
อยู่บนสันเขา
จะสังเกตได้นะคะคุณผู้ชมว่าตั้งแต่จุดชมวิวลงมาเนี่ยเส้นทางที่เราเดินลงมาเนี่ยจะเป็นเส้นทางเหมาะสำหรับการเดินแค่คนเดียวเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าด้านนี้ก็จะเป็นเหวและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นห้วยค่ะ
ห้วย
ไปกันต่อเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกูก็เห็นแล้วค่ะที่เราตามหากันมากุหลาบพันปีค่ะตรงนู้นเลยสีแดงสดมากเลยค่ะกุหลาบพันปีนี้เขาจะไม่ได้ขึ้นตลอดทั้งปีใช่ไหมคะ
ไม่ตลอดทั้งปีครับ เฉพาะช่วงนี้ครับ
ก็คือช่วงมกรากุมภาเท่านั้น
ครับดอกพวกนี้จะบานดอกของเขาจะเป็นปลีนะครับข้างในปลีจะมีน้ำหวาน
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีนกกินปลีหางยาวเขียวครับจะมาดูดน้ำหวาน
โอ้ค่ะ
แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยด้วยความหมายธรรมชาติของเขา
ค่ะ
คือป้ายหยุดครับ
คืออะไรนะคะ
ป้ายหยุด
ป้ายหยุด
ครับ พวกนี้จะชอบขึ้นตรงที่ชันแล้วก็หน้าผา
ตรงนี้ค่ะเราก็ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานกันแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะคะที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะถ้ามาแล้วก็ได้พบกับธรรมชาติที่สวยงามกับโอโซนที่บริสุทธิ์นะคะกับอากาศที่เย็นสบายนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะให้พี่สมพงษ์นะคะฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการมาเที่ยวที่นี่บ้างค่ะ
ครับ นักท่องเที่ยวครับเส้นทางนี้เปิดเดือนพฤศจิกาปิดเดือนพฤษภาแล้วก็เตรียมร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ช่วย รักษาเส้นทางด้วยนะครับพวกขยะ
ค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือความสวยงามนะคะของธรรมชาติที่เราสามารถพบเห็นพบเจอได้ในประเทศไทยของเราค่ะที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะวันนี้ค่ะก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการเดินทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานค่ะต้องขอขอบคุณพี่สมพงษ์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พาพวกเรามาเดินเที่ยวกันอย่างจุใจเลยนะคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยอยู่ค่ะวันนี้กูจะเอาเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นนะคะติดตามชมได้ค่ะ